สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนครับพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับ ผมสิมาเว้าเรื่องของการร้องเพลงของลูกสาวอุ๋งอิ๋งให้ฟังครับพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับ มีเรื่องเรื่องนี้นะครับ มันแบบประทับใจแฮงพี่น้องนะครับนะเรื่องสืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้นะครับ ก็คือว่าผมเนี่ยนะครับได้มีโอกาสได้แวะเวียนเข้าไปส่องนะครับ ในแอปดำหรือ TikTok นี่แหละนะครับ TikTok ของพ่อเอกนะครับ อยู่ดีเพิ่นเด้งติ๊งขึ้นมาบางยามแลงเนาะนะครับนะซึ่งก็เป็นพ่อเอกเพิ่นก็ไลฟ์สดช่วงที่ลูกสาวครับ ลูกสาวเพิ่นไปทดสอบระบบครับ ทดสอบระบบที่วัดนะครับ อยู่วัดหนองคูนะครับ ซึ่งวัดหนองคูก็จะมีการจัดงานวันแม่ในวันนี้นะครับ ซึ่งลูกสาวก็ได้ไป test ระบบครับไป test เครื่องเสียงครับ โดยการร้องเพลงไปประมาณสามเพลงนะครับ สามสี่ เพลงประมาณนี้นะครับ ผมก็เข้าไปตอนที่ช่วงลูกสาวร้องเพลงเพชรชาวดินกำลังสิจบพอดีพอดีนะครับ หลังจากนั้นเพิ่นร้องจบแล้วก็ต่อด้วยธนาคารน้ำตานะครับ ธนาคารน้ำตาเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วเพิ่นร้องม่วนอยู่แล้วพี่น้องร้องยามใดม่วนยามนั้นนะครับ ถ้าเว้าถึงการร้องเพลงเนาะลูกสาวเนาะเพลงธนาคารน้ำตานี่ก็ร้องยามใดม่วนยามนั้นครับนะแต่มันสิติด แต่มันสิมีลูกที่ลูกสาวมักติดอยู่ท่อนหนึ่งคือตกช้ำชานนี่แหละเออนะครับเพิ่นเพิ่นแก้บ่ตกจักเทื่อพี่น้องอ่าอันนี้ผมบ่ได้มาเว้าถึงจุดนี้ดอกพี่น้องนะครับ อันนี้รู้อยู่แล้วล่ะคือมันเว้ายากเนาะพี่น้องแม่นผมร้องผมก็ร้องผิดอยู่เดะนะครับอืมตกช้ำชานตกซ้ำชานเนี่ยนะนะครับมันสิไปซอโซ่แล้วมันสิกลับมาซอสร้างอะพี่น้องเออมันก็ยากอยู่เดะนะครับเนาะแฮ่งมีดนจังหวะดนตรีมันกำกับเนาะนะครับเอออันนั้นอันนี้เราข้ามไปครับ แต่เรื่องที่ผมสิมาเว้าในคลิปนี้ก็คือว่าผมสิมาชื่นชมลูกสาวครับ ชื่นชมลูกสาวในเรื่องของที่ลูกสาวหยิบเพลงอ่าของพี่จินตหรา พูนลาภครับ เป็นเพลงที่ปล่อยออกมาเมื่อเก้าปีที่แล้วนะครับเก้าปีที่แล้วตั้งแต่พี่จินตหราเพิ่นอยู่อาสยามเนาะนะครับ นั่นก็คือผลงานเพลงแผลใหม่พี่น้องแผลใหม่อืมแผลใหม่ของพี่จินตหรา พูนลาภนะครับ ซึ่งผมก็ได้ฟังเนาะเริ่มต้นผมว่าโอ้เพลงหยังวะนะครับแต่ดนตรีขึ้นมาก็ม่วนแล้วแหมพี่น้องขึ้นมาปุ๊บปุ๊บพออุ๋งอิ๋งร้องขึ้นมาเท่านั้นล่ะนะครับป๊าดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าม่วนคักม่วนแน่นะครับคะแนนเต็มสิบผมให้สิบนะครับให้สิบอืมให้สิบบ่พอเดะบวกคะแนนจิตพิสัยให้ด้วยพู้นแหล้วนะครับบวกคะแนนพิเศษให้อีกต่างหากนะครับคือม่วนอีหลีบ่บ่ได้ว่าญ้อนว่ามักอุ๋งอิ๋งแล้วญ้องกันเองนี่พี่น้องคือเพลงนี้ต้องยอมรับว่าเพิ่นเพิ่นร้องได้ดีแรงอารมณ์เพลงก็ดีดีนะครับ อุ๋งอิ๋งเป็นคนที่ร้องเพลงช้าแล้วได้อารมณ์เพลงดีมากนะครับ แทบจะทุกเพลงครับนะ อันนี้บ่ได้ไปเว้าเปรียบกับผู้อื่นนะพี่น้อง คืออุ๋งอิ๋งร้องดีมากนะครับนะ คนอื่นก็ร้องดีนั่นแหละครับ แต่ว่าส่วนตัวผมแล้วผมชอบเสียงอุ๋งอิ๋งมากครับ มัก มักเสียงเพิ่นพี่น้อง คือเสียงเพิ่นน่ะร้องเพลงใดก็ได้อะนะครับ ร้องเพลงใดก็ม่วนนะครับ ส่วนเพลงสิเข้ากับเพิ่นบ่หรือบ่เข้าน่ะก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่เสียงอุ๋งอิ๋งอะร้องได้ทุกเพลงนะครับ ร้องเพลงใดก็คือม่วนน่ะพี่น้อง คือเสียงเป็นเอกลักษณ์อะ บ่ว่าสิหยิบเพลงผู้ใดมาร้องก็คือม่วนเบิดนะครับ ขอ ขอแค่ร้องถูกคีย์อะ เสียงอุ๋งอิ๋งอะ แค่ร้องถูกคีย์อะ รายละเอียดบ่ต้องไปเก็บหลายก็ได้ เพราะเราบ่ได้ประกวดเนาะนะครับ อืม แต่ถ้าเก็บได้ก็ดีนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะนะครับ ถ้าร้องเก็บรายละเอียดได้ ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ แต่ทุกวันนี้นะครับ การที่อุ๋งอิ๋งออกงานหลาย ออกงานทุกมื้อซุมื้อมันจะไปเก็บรายละเอียดตลอดมัน มันบ่ได้ บางทีมันมีอาการเมื่อย อาการล้าของ ของการใช้เสียง บางทีมันเก็บรายละเอียดได้บ่ บ่นั่นดอกพี่น้อง เพราะว่าคืนหนึ่งอุ๋งอิ๋งร้องหลายเพลงพี่น้อง แค่ขึ้นช่วงคอนเสิร์ตนี่ก็หกเจ็ดเพลงแล้วพี่น้องนะครับ ไหนสิไปช่วงออกฉากเต้ยเข้าเต้ยออกนะครับ เทื่อละเพลงสองเพลง อู้ รวมกันเป็นสิบเพลงคืนหนึ่งนะครับ อุ๋งอิ๋งอะใช้เสียงหลายแล้วสิไปร้องบางทีมัน มันเหนื่อยมันล้าสิไปเก็บรายละเอียดบางเพลงมันคีย์สูงจั่งซี้นะครับ อืม ถึงแหน่บ่ถึงแหน่นะครับ เป็นเรื่องปกติเนาะนะครับ ด้วยสภาพร่างกายถ้าเกิดได้พักเสียงเนี่ยอุ๋งอิ๋งใส่เต็มอยู่แล้ว และยิ่งช่วงนี้นะอุ๋งอิ๋งไม่ค่อยมีงานร้องเพลง เพิ่นก็อยากร้องเนาะพี่น้องเนาะ คัน คันแข้วคันไม้คันมือเนาะนะ คันไมค์เนาะพี่น้อง <laughs> นะครับ เห็นไมค์ยามใดเพิ่นก็ร้องยามนั้นนะครับ พอไปวัดเพิ่นได้ไปทดสอบเครื่องเสียงก็เดี๋ยวผมสิให้ฟังนะครับ เดี๋ยวผมสิให้ฟัง คือสิให้ฟังหลายบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าเนื่องจากว่าเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะครับ สิให้ฟังท่อนแบบเริ่มต้นเลยแล้วกันครับ ให้ฟังเลยครับ เดี๋ยวผมสิให้ฟังครับ นี่ครับ แผลใหม่ครับ แผลใหม่
กอดอ้อมแขนของเธอฉันเจอเขา วันก่อนคำว่าเราไม่ใช่เธอ แต่พอเขาทำให้รักกลายเป็นเรื่องเพ้อ จึงได้มาพบเจอในวันฝน
เนี่ยครับ
อยากขอบคุณ
เนี่ยนะครับ ฟังนี่นี่มันอาจสิบ่ค่อยชัดนะพี่น้องเนาะ เข้าไปเบิ่งในคลิปเรียวใน Facebook ผมก็ได้ครับพี่น้องครับนะ สุดยอดนะครับ หลายคนเห็นตรงกันว่าเพราะมากนะครับ อืมคะแนนเต็มสิบผมให้ร้อยแหละเพลงนี้นะครับ อยากฟังในกลุ่มปิดแห้งนะครับ กลุ่มปิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะครับ ผู้ใดสนใจอยากจะเข้ากลุ่มปิดนะครับ คิดฮอดกลุ่มปิดหลายก็เข้าไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับทักไปโหลดสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะครับ สาวน้อยวงหนึ่งสาวน้อยวงสองเปิดตัวนางเอกใหม่นู่นนี่นั่นกิจสิมีอีหยังพิเศษพิเศษในมื้อนั้น เข้าไปรับชมกันครับนะบ่แพงครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะครับ ทักไปเลยครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ เดี๋ยวผมจะฟังอีกช่วงท่อนฮุกครับของเพลงนี้นะครับ อ่าอ่ะฟังเบิ่งครับ
ให้เจ็บช้ำเธอทำให้หนาวน้ำตาฝนเพิ่งจะขาดสายหนาวก็กลายอย่างมา เขาเพิ่งจะบอกลา เธอก็มาทิ้งกันแผลเก่ายังไม่หายทำไมถึงใจร้ายฝากแผลไม่ไว้วัน ไม่รักกันก็น่าจะสงสาร คนเปียกฝนกลางสายลมหนาว
นี่เป็นไงพี่น้อง โอ้ สุดยอดเท่านั้นแหละ สุดๆนะครับ ผมยกให้เพลงนี้แบบ ที่หนึ่งในใจผมตอนนี้เลยครับ คือเพิ่นร้องแบบม่วนได้อารมณ์แรงนะครับ อืมนะผู้ใดอกหักอยู่ก็สิคือสิน้ำตาย้อยโปกๆพุ่นล่ะพี่น้อง <laughs> แม่นบ่ครับนะครับ นั่นแหละครับ ก็เลยอยากสิมาเว้าให้ฟังนะพี่น้องเนาะนะครับ ความรู้สึกผมนี่อู้ได้ฟังเพลงนี้จากลูกสาวนี่ อยากไปฟังในกลุ่มปิดนะครับบ่รู้ว่าเพลงนี้สิมีในกลุ่มปิดหรือเปล่านะครับ โอ้วอนภาวนาให้บอสโจจัดเพลงนี้ให้ลูกสาวสักสักหนึ่งผลงานเพลงเด้อนะครับ <laughs> นะครับ นั่นแหละครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับมีเรื่องราวประทับใจของผมส่วนตัวนะส่วนตัวนะครับ ประทับใจลูกสาวร้องเพลงนี้มากๆนะครับ ก็เลยอยากมาเว้าสู่ฟัง อยากมาให้พี่น้องได้ฟังนำพี่น้องครับ บางคนบ่ได้เข้าไปฟังนะครับ ก็เลยมาเปิดให้ฟังในคลิปนี้แหละพี่น้องเพราะเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ